ปลายทาง
อุ้ยสนุกไหม
พร้อมในการกินปะ
ไม่รู้วันนี้เลย
กลัวนั่งกินแบบ
นำทรัพย์ที่เช่าไปให้บุคคลภายนอกเช่าช่วงนะคะอันนี้ต้องเช่าใช่ไหมคะเป็นเป็นช่วงนะคะ การตอบแทนเขาบอกว่าหากการตอบแทนที่ทัศนศึกษา เช่าและนักศึกษาเพศหญิงไปเช่าช่วงนั้นต้องเป็นทรัพย์สินอันเดียวกันกับที่เช่าทรัพย์เดิมก็คืออาจารย์
อุ้ยสนุกไหม
ขำจนถึงจะหกโมงแล้วยังไม่หยุด
เหรอจบดูจบยัง
ตอนสามเลยเพิ่งดูคืนเลยดูทีเดียวแค่
อุ้ย ดีมาก
น่าประวัติศาสตร์
ปลายทาง ต้องจ่ายนะ เพราะว่าไม่จ่ายเอาของออกไม่ได้นะครับปลายทางเขาเอาของออกไม่ได้ ถ้า prepaid เราต้องจ่ายก่อน ถ้าไม่จ่ายก่อนเขาไม่ส่งให้
นี่ฉันจะมีเวลาถ่าย vlog นะคะ เอาไว้ เอามันยังไม่ทันเลย เอาใหม่
ได้อยู่นะ ดูเมืองกรุง
รถติดแบบ กินไหมคะ
มาตามคืนนึงแล้วนะ
ดูทุกคนพร้อมในการกินปะ
ทำไมอ่ะ คือเขาแบงค์มาเนี่ย
เชฟชิเมฟชิเมฟ
นี่ ขอหนูคนนิดนึง
อ่ะ
เอาตรง
หนูกลัว
หมา
vlog เนี้ยหนึ่งชั่วโมง
หมาหยวน
ว่าอะไรนะ
บ่อหยวน น่ากินเนาะ
นั่งกิน เออ กูตอน กูอะนั่งกินแบบ
สถานีต่อไป สถานีปลายทางบางหว้า ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานี